ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีช่วง 4 โมงเย็นกันด้วยนะคะ พี่น้อง FC ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวแนวทางในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปโค้งสุดท้ายให้นะคะ พี่น้อง FC ก็ให้พี่น้อง FC ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ กับแนวทางตัวเลขที่เราจะสรุปให้ในโค้งสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ นี่ก็เลขมีที่มานะคะ พี่น้อง FC เลขมีที่มานะคะ ก็เพื่อนของแอดนะคะ พี่น้อง FC เขาส่งเลขมาให้นะคะ ก็เพื่อนของแอดคนนี้เนาะพี่น้อง FC ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนมาด้วยกันนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันมาเกือบน่าจะตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมอะค่ะพี่น้อง FC นะคะ ก็ 20 ปีได้แล้วมั้งคะ ตั้งแต่เรียนม.ต้นม.ปลายมาด้วยกันนะคะ แล้วก็ช่วงจบม.ปลายเนาะก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปเรียนต่อมหาลัยนะคะ ช่วงนั้นก็ไม่ได้เจอกันนะคะ ก็แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ จู่ๆเพื่อนก็ส่งเลขมีที่มามาให้นะคะ ทักมานะคะ ทักมาหาเรานะคะว่าเขาได้เลขมานะคะ งวดที่ผ่านมา2งวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้อง FC งวดที่ออก 687 กับ 227 นะคะ เพื่อนแอดได้มาแบบนี้นะคะ ได้มา 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ เพื่อนแอดเขาก็ถูกนะคะ ถูก 3 ตัวตรงๆนะคะ งวดล่าสุดก็ถูก 50 บาทนะคะ 3 ตัวตรงนะคะ 227 50 บาทนะคะ แต่เห็นเล่าให้ฟังว่าคนอื่นนะคะ2งวดนะคะ2งวดนั้นถูกเป็นหลักล้านนะคะ เขาก็ร่วมเงินกันทำบุญทอดกฐินให้กับทางวัดกันเนาะ แล้วก็งวดนี้นะคะก็ได้มานะคะ ได้มาแล้วนะคะ เพื่อนก็ส่งมาให้นะคะเขาก็ <clears throat> เลข3ตัวนะคะ พี่น้อง FC 3 ตัว 2 ชุดนะคะ แล้วก็ 2 ตัว 2 ชุดนะคะ เลขก็ไม่ได้หลายเนาะพี่น้อง FC นะคะ เลขก็แค่ 4 คู่นี้เท่านั้นนะคะ เป็นเลข3ตัว2ชุดนะคะ แล้วก็2ตัว2ชุดนะคะ แค่4ชุดเท่านั้นนะคะ พี่น้อง FC ก็3ตัวนี้ก็อย่าลืมตัดเล่นกันด้วยนะคะเนี่ย33 39แล้วก็19กับ99เนาะอย่าลืมตัดเล่นกันด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนของแอดบอกว่ามันเข้ามา8งวดติดแล้วนะคะ คนที่ถูกมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะพี่น้อง FC แบบ ไม่รู้จะรวยไปขนาดไหนแล้วนะคะ ถูกมาตั้งแต่งวดแรก8งวดติดนะคะแล้วก็เพื่อนของแอดเนี่ยเขาเพิ่งได้มาแค่2งวดเท่านั้นนะคะ แต่เขาก็ถูกนะคะ ถูก2งวดเลยนะคะแล้วก็งวดนี้นะคะ สำหรับเพื่อนแอดเนาะเขาได้มาเป็นงวดที่3สำหรับ เพื่อนแอดนะคะแต่ว่าก็จะเป็น งวดที่9สำหรับ คนอื่นนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า งวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่าเนาะพี่น้อง FC ลองดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เพราะว่า8งวดที่ผ่านมานะคะเข้าทุกงวดเลยนะคะเพื่อนแอดแจ้งมาแบบนี้นะคะว่าเข้าทุกงวดเลยนะคะ ก็จากปากคนที่เขาได้เลขมานะคะ เขาบอกว่าเขาถูกมาแล้ว8งวดติดนะคะ แล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่9นะคะก็ดูเป็นแนวทางกันไปเด้อพี่น้อง FC นะคะ จะเดินต่อ กันหรือเปล่านะคะ ลองดูเป็นแนวทางกันไปนะคะเพราะว่าเลขก็ไม่ได้หลายคู่นะคะเลขน้อยคู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดู สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นชุดสรุปบนล่างนะคะ ชุดสรุปบนล่าง เป็นเลข 9 คู่นะคะ พี่น้อง FC ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ 9 คู่นะคะ มี 74 34 38 39 84 19 05 15 75 นะคะ เป็นชุดสรุปบนล่างนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เลขมีที่มานะคะ ให้พี่น้อง FC ดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เลขมีที่มาเนาะ 339 199 51 แล้วก็ 52 นะคะ 39 19 51 มีอยู่ในนี้ค่ะ พี่น้อง FC นะคะ ค่ะ ก็ชุดสรุปบนล่างเนาะพี่น้อง FC 9 คู่นะคะ ก็ฝากพี่น้อง FC ทางบ้านเนาะ ฝากพิจารณากันนะคะ ชอบก็ลองตามดูนะคะ ไม่ชอบก็ดูปล่อยผ่านกันไปเนาะพี่น้อง FC หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปแนวทางนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ